ศีลห้ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างไร ทำไมเราต้องรักษาศีลห้าและถ้าเรารักษาศีลห้าไม่ครบ เราจะต้องรับกรรมหรือไม่การรักษาศีลห้าให้ครบทำยากจังเลย ถ้าจะทำให้ครบจะต้องสร้างกำลังใจอย่างไรดีครับ
อ๋อ นึกว่าเยอะๆทำไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวได้ไปท่องเที่ยวในนรกต่อ <laughs> กำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยซึ่งพระเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นี่เราก็อุตส่าห์รอดมาแล้วนะจะจะวนกลับไปอีกนะ <laughs> แต่จริงๆพวกเราวนกลับไปกลับมานะหลายรอบแล้วนะ ไอ้รอบนี้ดีหน่อยนะ <laughs> ขึ้นมาเป็นมนุษย์นะเป็นเต่าตาบอดที่เจอแอกไม้ไผ่แล้วยืดคอก็เป็นในรูซึ่งมีรูเดียวได้แล้วสำเร็จ นะ ที่พระองค์เปรียบเทียบกับมหาปฐพีนี่มีน้ำท่วมถึงเป็นผืนเดียวกันหมด นะ นั้นโอ้โหเต่านี่ กว่ามันจะเจอแอกไม้ไผ่ที่บุรุษหย่อนลงไปแล้วลมพัดไปทางทิศเหนือใต้ออกตกกว่าจะเจอได้มันยาก การเกิดเป็นมนุษย์ก็เหมือนกัน การได้มาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก เพราะนั้น การปิดศีลห้าเนี่ยเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งอัตภาพที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปนะ อกุศลกรรมบทสิบนะพวกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยหรือทุกขติใดๆจึงปรากฏขึ้นนะ